สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Polyfield นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าเกมมือถือสไตล์ Battlefield นั่นเองนะผู้ชมครับที่นาตอนนี้มีอัปเดตใหม่เนาะตอนนี้ตัวเกมก็มีอะไรให้เราทำเยอะเลยนะครับในส่วนของตัวเกมนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้สามารถสร้าง map เองได้หรือว่าดาวน์โหลด map ของผู้เล่นอื่นมาเล่นได้นะครับอย่างเช่นตัว map ที่ผมโหลดมานี่ก็จะเป็น map D-Day นะอ่า จัดไปครับ นี่ จัดมา ไป ยิงเข้าไปครับนี่การรีลง reload ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นี่ไอที่ผมเล่นอยู่นี่จะเป็น bot นะมันสามารถเล่นออนไลน์ได้นะครับ นี่ ยิงเข้าไปครับ แบบ easy นะ easy จัดๆเลยหรือเปล่า อันนี้นี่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  จัดเข้าไปครับ วิ่งไปวิ่งไป อ่าเก็บอาวุธได้หรือเปล่าจำไม่ได้อ่ะเก็บไม่ได้เนาะ ภาพถือว่าสวยใช้ได้อยู่นะ นี่ โอ้ยโดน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  โดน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 ไอ้ถล่มเข้าไปบอทบอท บอทบอทเฮ้ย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 ตูมตูม <laughs> ถอยไม่ทันโอ้ my god อะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้ท่านผู้ชม นะแล้วเราก็สามารถเลือกได้นะว่าเราจะไปเกิดจุดไหนนะครับถ้าจะไม่ผิดเอ้ยเลือกไม่ได้นี่หว่า อ่าเอ้ยเลือกได้เลือกจุดตามเนี้ยแล้วก็มันจะมีในส่วนของตัวเขาเรียกอะไร อ่าพวกทหารต่างๆอ่าปฐมพยาบาลอ่า assault rifle อะไรพวกเนี้ยนะที่เป็นแบบ อ่าอาชีพในเกมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เรามาเกิดจุดนี้นะแล้วก็อาวุธก็จะแตกต่างกันนะครับ เช่นนี้ใช่ไหม เราได้ sniper มา นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มันยิงนัดนึงแล้วโหลดเลยเหรอ เฮ้ยเกินไป โคตรเสียเวลาเลย ยิงนัดหนึ่งแล้ว reload อีกนี่นะ เรียบร้อยไปหนึ่งกระบวนท่าครับผม ไม่จำเป็นต้องบุกก็ได้ โอ้โห reload จะจะ ขนาดนี้ยังต้อง reload อีกเหรอ reload reload เขาไอ้นี่อยู่นะ นี่แน่เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยไม่โดนเหรอ นี่แน่ เฮ้ยท่านผู้ชมมันติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห my god มันติดอะไรเนี่ยอะ ปาลงไปดิ เอาปาลงไป อ่ะน่าจะ เรียบร้อยแล้วมั้งถ้าแบบเนี้ยผมว่า นี่ โอ้โห ติดอะไรก็ไม่รู้นะ จริงๆก็เป็นการชิงธงยึดจุดนะครับเราต้องยึดจุดต่างๆเพื่อที่จะจบด่านให้ได้ ผมว่าผมเอาตัวใหม่ดีกว่าไหม ปืนนี้เราแบบ ไม่ work เลยนะ ไปเข้าให้เข้ายิงดีกว่า อ่ะ มาบวกผมหน่อย มาบวกผมหน่อย เอายิงผมหน่อย ยิงผมหน่อย เนี่ยยิงผมหน่อย ยิงสิ เออโอเค เราจะได้เลือกตัวใหม่ นะครับ เดี๋ยวเลือกเป็นอ่าเป็นหมอแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับหมอ นี่ เลือกเป็นหมอครับ นี่ ก็ได้ปืนนี้มา อ่ะ reload แต่ละสายอาชีพนะครับ ก็จะได้อาวุธที่แตกต่างกันไปนะ แต่จริงๆก็ขึ้นอยู่กับเราเซตด้วยนะครับ นี่ บุกเข้าไป ไปยึดหน่อย อ่า อ่า โห my god อ่าเพื่อนเราแม่งเฝ้าแต่ฐานนะ ไม่บุกกันเลย นี่ ต้องให้ผมบุกคนเดียวนะ เล่นกับบอทด้วยนะ ยิงไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ บุกคนเดียวแบบสบายๆ โอ้ my god เรียบร้อยเลยนะครับ ก็น่าจะให้ดู gameplay กันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปหน้าเมนูกัน อ่ะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดต่างๆกันบ้างเนาะ คือโหมดที่เพิ่มมาณตอนนี้ท่านผู้ชมครับ มันจะมีอ่าการสร้างในส่วนของตัว map ด้วยนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ เนี่ยเราสามารถกดสร้างได้เลยนะ เนี่ยเราจะสร้าง map ยังไงอะไรยังไงนะครับ ปรับทรงปรับสีปรับสเกลต่างๆ อะไรแบบนี้สามารถทำได้นะครับ ตัวนี้ก็เนี่ยเอออะไรแบบนี้สามารถทำได้เนาะถ้าจะทำนะครับ แล้วก็กดบันทึกนะถ้าเราจะเอา map เรานะครับถ้าไม่เอาก็กด delete ไปหรือก็ออกมาอะไรประมาณนี้เราจะเข้าไปเล่นได้เนาะส่วนอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นการดาวน์โหลด map ของผู้เล่นอื่นที่เขาสร้างขึ้นมานะเช่นผมเล่นแบบ D-Day นะที่เป็นชายหาดนะที่ผมโหลดมา ก็มีอีกหลาย map นะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่า Open Field ตัวนี้ก็ได้นะมีคนโหลดเยอะดีแล้วกดดาวน์โหลด หลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วมันจะมีติ๊กถูกนะครับให้เรากลับมาที่ เมนูเลยนะครับเราเลือกเลยว่าจะเล่นอันไหนนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะสร้างโหมดการเล่นคนเดียวเนาะด้านขวาเลยนะครับแล้วก็เลือกจำนวนบอทจำนวนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เลือกระดับเนาะ อยากยากๆก็แบบ hard ไปเลยท่านผู้ชมครับ แล้วก็ max score อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกในส่วนของตัวโหมดก่อนเนาะเช่นเล่น team deathmatch เนาะอ่าแล้วก็จะมี ด่านที่เราโหลดมานะครับนี่ Open Field เนาะเรากด start ไปเลยครับมาด่าน Open Field แล้วนะครับนี่ ตัวด่านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ ถือว่าเจ๋งนะ อ่าเกมนี้ดีมากท่านผู้ชมบอกเลยหลายๆอย่างก็ทำมาค่อนข้างดีนะแต่ว่าตัว กราฟิกในเกมก็จะออกแนว Roblox หรือว่า Polygon อะไรแบบนี้นะ เออ ที่สำคัญคือมันสามารถเล่นออฟไลน์ได้นะเดี๋ยวเรากลับไปที่เมนูกันต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกับเพื่อนกันบ้างเนาะให้เรามาที่ Play นะครับจริงๆก็สร้างตัวนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะเลือกในส่วนของตัวโหมดให้เรียบร้อยนะจะเล่นโหมดไหนนะครับแล้วก็เลือกด่านให้เรียบร้อยกด start ไปเลยเนาะแล้วก็อีกคนนึงจอยอันนี้นะครับแต่อันนี้ที่สร้างรู้สึกว่าเขาบอกว่า local network นะครับก็คือต้องใช้ในส่วนของตัว Wi-Fi เดียวกันหรืออะไรแบบนี้นะสำหรับตรงนี้นะครับ นะอีกคนนึงก็กดจอยอะไรแบบนี้นะครับมันจะทำการหาห้องให้นะครับที่แบบมีคนสร้างใน Wi-Fi เดียวกันอะไรทำนองนี้เนาะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นออนไลน์เลยก็จะมี online match ตรงนี้นะท่านผู้ชม เราก็เลือกจอยตัวห้องที่เขาสร้างไว้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนเล่นค่อนข้างเรื่อยๆนะ ดู ping ด้วยนะครับ ดูจำนวน ping ด้วย อย่างเช่นเราจะจอยอันนี้นะครับ ping เขียวนะ แนะนำให้จอยห้องที่ ping เขียวนะครับ เราก็จะเข้ามาเล่นกับผู้เล่นอื่น ที่เล่นออนไลน์อยู่ณตอนนี้นะครับ ตอนนี้เกมอัปเดตใหม่น่าเล่นมากๆเลยท่านผู้ชม มาแล้วท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นตัวโหมดออนไลน์เนาะที่เล่นกับผู้เล่นอื่นนะครับผมที่เล่นออนไลน์ทั้งหมดเป็นผู้เล่นทั้งหมดเลยไม่ใช่บอทนะ ไอ้เราก็สามารถเข้ามาเล่นได้แบบนี้เลยเนาะส่วนตัว map ขึ้นอยู่กับคนที่เขาสร้างห้องนะครับไอตัวสร้างห้องเซิร์ฟเวอร์แบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ากดสร้างได้หรือเปล่านะครับ เออ ขึ้นมาขึ้นมา วิ่งขึ้นไปก่อนเพิ่ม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  นี่ครับตัว map ถือว่า เจ๋ง พอสมควรเลยนะครับ โอ้ นู่นไง โอ้อยู่ไกลกันแท้ละ โอ้โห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 โดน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 โอ้โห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 เรียบร้อยนะวิ่งมาข้างหน้าไม่เห็น <laughs> เห็นตอนถึงเองนะผู้ชม นี่ นะเรารอนะครับเราก็เลือกจุดได้เลยนะเราจะเกิดตรงไหน อ่าเช่นเราไปเกิดตรงนี้ อ่ะ กดเลยนะครับ เลือกเลยว่าจะเล่นอะไร ปึ๊บ นี่ มาแล้ว เขาอยู่ตรงนั้นกันใช่ไหม นี่สอยไปเลยล่วงไป โอ้โห reload ว่ะ reload ว่ะ เล่นกับผู้เล่นอื่นก็จะมี ping อยู่แบบนี้ท่านผู้ชมครับ นี่ เกลียดปืนนี้เนาะ มันต้องอ่า reload ทุกนัดเลยอะ ยิงได้นัดหนึ่งแล้วก็ reload อยู่ไหนเอ่ยอ๋อนั่นเพื่อนเรา อ่ะเพื่อนเรา โอ้โห เล็งยากแท้ เล็งยากแท้มีอยู่ตรงนี้น่าจะตัวหนึ่งมั้ง ทางซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยโอ้โห เอ้า เรียบร้อย <laughs> ประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมเอาเป็นว่าใครสนใจก็ ลองดูเกมนี้ได้เลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ